คือการถ้าจะโปรแกรมจะบันทึกโปรแกรมค่า volume ไปเข้าปุ่มเนี้ยเริ่มต้นเลยต้องไปที่ปุ่มกดปุ่มโปรแกรมก่อนครับหนึ่งครั้งเนี่ยปุ่มโปรแกรมนี้นะฮะ ค้างไว้ ปุ๊บจะสังเกตเลยครับว่าไฟดวงซ้ายล่างมันกระพริบ นะครับ จากนั้นปุ๊บอ่าพี่ก็ ตั้งเลย อยากได้ไฟแบบไหน ถ้ามาอยู่ในโหมดโปรแกรมมันจะบันทึกไม่ได้นะครับเอาไว้ก่อน สมมติ อ่าผมจะเอาแสงแสงเฟดไว้ที่ปุ่มที่หนึ่งนะผมจะแบบเนี้ยให้ไฟติดแบบเนี้ย อยู่ปุ่มที่หนึ่ง โอเคผมก็ไปกดที่ปุ่ม มิดี แอด หนึ่งที ปุ๊บ แล้วกดที่เลขหนึ่งครับหนึ่งทีครับสังเกตว่าไฟหน้าจอจะกระพริบนะฮะ เห็นไหมครับอย่างนี้แสดงว่า บันทึกเข้าปุ่มหนึ่งแล้ว นะครับปุ่มสองมีไหมปุ่มสองไม่มีนะเพราะว่าเรายังไม่ได้บันทึกแต่พอกดปุ่มหนึ่งปุ๊บ เป็นเหมือนเป็นเหมือนที่เราต้องการเลยเห็นไหมฮะ โอเคสมมติว่า ส่วนปุ่มสองนะผมจะไว้ใช้กับเพลงเพลงช้าแต่ว่าแบบการเปลี่ยนสีแบบเบียดเลยไม่ค่อยกลืนสีแบบนี้นะ โอเคผมก็จะเร่งประมาณตรงกลาง ประมาณเลขอ่าเก้าสิบประมาณร้อยหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนสีไปเลย ผมเอาช้าๆมานี่ฮะ โอเคผมจะแบบต้องการแบบนี้ให้มันอยู่ที่ปุ่มที่สอง ผมกด มิดี แอด หนึ่งที เนี่ยเป็นปุ่มบันทึกแล้วก็กดเลขสองนะฮะสังเกตไฟหน้าจอจะกระพริบครับ อย่างนี้แสดงว่าบันทึกเข้าแล้ว ต่อไปผมก็จะออกคือก่อนจะใช้งานต้องออกจากโหมดโปรแกรมก่อนโดยการกดปุ่มเดิมค้างไว้นะปุ่มโปรแกรมเนี่ย กดค้างไว้ จนกว่าไฟซ้ายล่างจะอยู่อาจจะกลายเป็นไฟไฟซ้ายบนกระพริบแทน นะครับคือไฟคือไฟ blackout นั่นเองเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้กด blackout หนึ่งทีปุ๊บโอเคแค่นี้แหละครับเป็นการออกจากโหมดโปรแกรมแล้ว